แท็กซี่พาแดกวันนี้ จะพามาแดกข้าวแกง10 บาท นี่นะครับข้าวแกงเฮียตั้มนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ข้าวแกง10 บาทครับหน้าตาน่าทานนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ถ้ามาจากแยกปทุมวิไลประมาณกิโลกว่านะครับอยู่เทิร์นใต้สะพานนะครับ อยู่ข้างบิ๊กซีนะครับริมถนนนะครับ เส้น307นะครับ หรือเส้นปทุมบางคูวัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูภายในร้านนะครับ อันนี้ชิมกับข้าวแล้วนะครับ รสชาติใช้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับข้าวตักไม่อั้นนะครับ10 บาทนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ของกินภายในร้านนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ ผมชิมแล้วนะครับโอเคนะครับอร่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้วยละ10 บาทนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้าวตักไม่อั้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารที่เราสั่งไว้นะครับ เจ้าแรกเลยใช่ป่ะพี่10 บาท อันนี้ผมชิมนะครับรสชาติอร่อยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารที่เราสั่งนะครับ นี่นะครับไข่ตุ๋นนะครับ อันนี้ผัดไก่ครับรสชาติอร่อยนะครับโอเคชิมนะครับ ผัดบวบครับ ไข่พะโล้ครับ ผัดหน่อไม้ครับอันนี้พะแนงหมูนะครับ อันนี้เทโพนะครับผมชิมนะครับทุกอย่างรสชาติอร่อยนะครับ นี่นะครับ ข้าว10 บาทตักไม่อั้นนะครับแต่ผมตักมาแค่นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวกินไม่หมดนะครับ นี่นะครับ แท็กซี่พาแดกนะครับดูได้ในทุก TikTok ค้นหาพิมพ์บุญเหลือโกยทอง หรือแท็กซี่พาแดกนะครับ 0877148898 นะครับ นี่นะครับปักหมุดมาได้เลยนะครับร้านนี้นะครับ ขายมานานแล้วนะครับแท็กซี่พาแดกขอบคุณครับ จอดปุ๊บกินปั๊บไปปีซีดอร่อยๆขอบคุณครับ